โอ้โหแม่ง box set เวียดนามทำสวยทุกรอบเลยเหี้ย
My stories pursue me, I see.
อุ้ยเหี้ย
ตกใจ
Let's give them another.
ตกใจหมดไอ้เหี้ยื
อ ม
อะไรเนี่ยซูชินะเขาบอกว่าให้กด J เหรอไม่กด K เหรอ Q O อะไรสักอย่าง I U ไม่ใช่อืม
อะไรอ่ะ
อันที่มิวเพื่อนได้
มันไม่รู้ว่ะ
อ่ะเจอแล้วอืมเสียงแม่งเลย
ไปสิบกองของฉัน บวกเข้าไป
ยังไม่ได้ทำ quest เพลงสอนเลยอะ
<laughs>
ช็อกอืมตีเรามีวาลด้าแล้ว
มาแล้ว คนเยอะแยะ คนเยอะแยะ
หอกอีกแล้ววันนี้เจอหอกสีไปกี่รอบแล้วเนี่ย
Fate rewards our diligence.
โอ้ย มี skill ไอ้ Universal Slash ว่ะ
อ้าว
I see treasure.
นะเดี๋ยวหาให้ไม่มี
Look at that item.
บอกก่อนว่าเรามีอันนี้
อืม
แต่เราไม่มีดาบ <laughs>
เดี๋ยวช่วยหาไม่งั้นไปตึกน้ำตกข้างหลังก็ได้นะตอนลงมีคนไหมอ่ะ
มี หนาแน่นเลยอะ
หรอ
ใช่แล้ว
ทำไมไม่คนวะหรือว่ามันสู้กันอยู่
ตรงเราอ่ะมันอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันลงทับทับซ้อนๆกัน
นี่ไง มันเพื่อนมันไปน้ำตกแล้วพี่ตามมันไปน้ำตกมัน
อ่า
The only thing I love more than killing is treasure. Fate rewards our diligence.
Avast! There's loot to be found.
อะอะไรมันปิ๊งอะไรวะอุ้ย
Things are getting spicy. Cry havoc and let loose.
เก็บไปให้หมดเลย
โอ้
Feeling better now.
โอ้เดี๋ยวเกิดมานะไม่ต้องเกิดหรอกเกิดดีกว่าเอ๊ะไม่มีตี้เสือกนะหรือเปล่าวะ
ใช่ เหี้ยอยู่ๆก็มาสู้กันตรงนี้
ยืนรอแล้วกันเพื่อนรอดไหมเฮ้ยเพื่อนรอดเว้ยเพื่อนรอดเว้ยเฮ้ยเพื่อนรอดเอาไม่รอดช่วยมันดีกว่าช่วยไหมหรือยังไงดี
เอาไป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 
ช่วยมันก็ได้
นี่อ่ะหนีมาแล้วหนีมาสิจ้าเธอจ้า
ไหม
ไปไหน
ไป
ออกไปไกลหรือว่าเกิดนี่
ไปไกลเลยก็ได้
ไปไกลหน่อยแล้วกันนะอืม
เอาตรงไหนดีวะเนี่ย ข้างนอกนี่เหรอหรือว่า ตรงนู้นดี
ปกติมันต้องตรงไหนวะจำไม่ได้เลยอะ
ตรงนู้นแล้วกัน
ได้
อย่างน้อยก็ใกล้วงหน่อย
เออไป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 
แม่ง คือต่อให้ชนะตีนี้ไปอีกตีรอเสียวเลยอะ
เออโอ้โหแบบ โถมอะเหมือนมีเรื่องกันอะ
Not yet. Do we still have ships to plunder, towns to burn?
The shadow will shortly begin to spread.
หืม อ๋อ
The shadow thickens.
หืมโอ้โหเควสรูทกลับไปตรงนู้นมึงจะกลับเหรอ
ข้างบน <laughs>
เหมือนมีเสียงคนมาเกิดเลยอะพี่
เหรอ
ใช่ข้างหลังหนูไปด้วย
เข้าประตู
กระตุกจัง เอ้ย มี คน
Enemy is not far from us. Got company.
นะ
Do I need a bag? Um,
โอ้ออกแล้วได้ปะ
ได้ได้ออกอยู่ออกอยู่ ซูชิมันออกได้ไหม
I will not neither will I.
เดี๋ยวรี ก่อนแล้วกัน
My armor is again stands. True warriors know
อีกตัวหนึ่งอะเพื่อนอะ
เพื่อนอยู่นู่น เพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้ ชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่เฝ้าให้
อ่าพี่เฝ้าเลยเดี๋ยวหนูชุบเอง
Pirate Queen's gratitude is not easily earned. You have it.
โอ้ยเสียวูบแบบว่าโอ้นึกว่าจะไม่ชนะแล้ว นะ
Armor fit for a warrior.
เออ
<laughs>
อ่ะนี่ นี่
This may interest you.
Watertight once more.
อะไรอะอ๋อง้าวเหรอเอาไปเถอะ
เฮ้ยมียันว่ะ
อ่ะ
ยันสี่สิบวิ
กูก็ไม่รู้
Unguarded treasure.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนั้น เอา
This may interest you.
ดาบคู่เอาขอขอ
I feel like a
ขอเลย
It's nice to feel protected.
ไม่ทันละ ไอ้เหี้ยมันปล่อยยันม่วงยันทองอัดกันแล้วอ่ะ
อืม
ของพี่ของเราที่มีด้อยมันคือยันฟ้า
ไม่เป็นไรถือว่าของฟรีเราไม่เสียหาย
อ่า นั่นเดี๋ยวขอต่ออีกหน่อย หมดยังวะจากได้ยา
มันไม่ซื้อยาเกาะสักหน่อยหรอเหมือนมีใครยิงเลยอะ
เหรอ
นี่ฮะ
Fast. There's loot to be found.
น่าจะมีคน
ฮะ
มีคนอยู่ตรงน้ำอ่ะ
ไหน
ใช่ป่ะ เมื่อกี้เหมือนเหมือนเห็นแวบๆอ่ะ ลองดูหน่อย
ใช่ใช่ใช่มีคนอยู่ตรงน้ำ
เออ
มีคนมีคนมีคน
ใช่ เห็นเลย ไม่มีอันติ ห้าสิบเปอร์อะ ข้างหน้ากล่องเหรอวะ หรืออะไรอ่ะ
ลองไปดูสิกล่องกล่องเฮ้ยมีคนนะมีคน
ไอ้เหี้ยนี่ก็มีคน
Do I need a bed?
Said your safe word.
โอ้โหขอเลยแล้วกัน
อ้าวเชี่ยโดนมือ เอามีเกาะอยู่
Look at that item.
เฮ้ยมีรองด้วย
เอาเกาะมาแล้วกันเออลองไม่เอาอยากเปิดกระเป๋าจังโอ้ยเฮีย
<laughs> ที่โดนไปแล้วเมื่อกี้ เอ๊ะ อ๋อเพื่อนแก็บ
อุบาทมาก
Cargo holds empty.
ก็มีข้างบนน่ะถ้าจะเปิดอ่ะ มีตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้
อืม เพื่อนไปไง
นั่นน่ะเหรอ
อืม อืม ปล่อยมันเถอะตามมันแล้วเหนื่อย
เนี่ยก็ต้องเข้าประตูวาร์ปอ่ะเราไปไปข้างบนอ่ะ
It gleams again
อื ม
เอาปะล่ะไปเปิดกระเป๋าได้นะ
ได้ปะ อ๋อ
โอ้โหมันติดแง่ง
อุ้ยตังค์ไม่มี <chuckles>
อ้าวโทษอันเนี้ยอันเนี้ยพี่มีเหลือพันกว่ากว่า
เอาเอาเอา
ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
เข้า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 กระเป๋ามัน <chuckles>
<laughs> อ้าวขอโทษ
ไม่เป็นไรหาก่อน ต้องการห้าร้อยในการตอกเสาเข็ม
ไอ้เหี้ยกูกูวิ่งไม่วิ่งไม่เจอเลยตังค์
ห้าร้อยเท่านั้น
อ่ะมีได้อีกนิดนึง นี่มีอีกนิดนึง
เออเอา เอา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 
หกร้อยแล้วเอามาเอา
พี่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวพี่วิ่งออกไปพี่วิ่งออกไปอันนี้นี่นี่อ่ะ
เออโยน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  โอเคขอบคุณค่ะ
My armor is again up to standards.
ไปทำ quest ไอ้คนนั้น
เอ๊ะอ๋อดูโอเบดไม่ใช่
เอาอะไร
เปล่าเปล่า ลืมไปว่าพี่ไม่มีไอ้นั่นละเป็น
<laughs>
แล้ว
ไอ้เหี้ยมันมาปล้นไปแล้วอ่ะ ไปไปอยู่กับมันไหม
ปะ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  อยู่อย่างอบอุ่น
I see treasure.
ตรงนี้เหรอ เชี่ย
แต่เรา
มีลางสังหรณ์ที่ไม่ดี มันลงไปอยู่ในนั้นเหรอ อยู่บนนี้แล้วกัน
นั่นดิอยู่ที่สูงไม่ดีกว่าเหรอ อุ่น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 กว่านะที่สูงอะ
นั่นดิ เออเราอยู่อุ่นๆอยากให้มันอยู่ข้างล่าง <chuckles>
<laughs>
เออ หรือจะเข้าไอ้นั่น จะสู้ได้ไหมวะ
ฟินิกซ์กันเหรอ นั่นสิ
ขอดู damage กัน
I see our foe.
เขามีคนเหรอ
ไหน ไหน
ไม่รู้อะใช่ป่ะเห็นมันปิ๊งอะใช่ป่ะ
อ๋อใช่ ใช่ใช่
The enemy is not far from us.
ไปไหนแล้วล่ะ
เนี่ยข้างหลังพี่ไง
Foes are
Do I need a bed?
ตายไปเลย
Soil land
ช็อก
True warrior knows patience.
เพื่อนตายหาไปแล้ว
The enemy is
เข้าแล้วนะ จับ
My havoc let loose the sea dogs of war.
เพราะมัน มันขึ้นข้างบนไปแล้ว
อืมไปไปไป
Armor restored. Set sail.
เอ๊ะอันนี้ตี้อื่นมะเนี่ย ไปรวมกับเพื่อนก่อนไปรวมกับเพื่อนก่อน
เนี่ยมาแล้ว
Join boarding party.
อ่ะเพื่อนไปสู้แล้ว
เนี่ยเสียงยังสู้กันอยู่เปล่าวะหรือเสียงเพื่อน
อืมเพื่อนสู้อยู่เนี่ย
You ready for a show?
เออ
Color. Fear.
ตีอื่นมั้งเนี่ย
Suppressing. Except when it's fun.
เมื่อกี้เห็นมีอีกตีหนึ่งยิงอยู่ป่ะมาแล้วนะมาชุบอยู่ว่ะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ยตรงพี่ตรงพี่
Sleep.
เฮียกูแมวไม่โดนเหรอเนี่ย
Armor restored. Set sail.
You ready for a show?
Bright color. Let them no fear. And you
โอ้แมวไม่โดนอีกแล้วค่ะ พี่
พี่ไปรีพี่ไปรี
It's nice to feel
คือช่วยเคาน์เตอร์ให้
Watertight once more.
ไม่มีใครมากันเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปล่อยปล่อยเดี๋ยวมัน
คือ เอาจริงดิ
เดี๋ยวพี่ชุบให้
ชุบชุบชุบ
พี่ชุบอยู่
Hail to the queen.
Oh, what a sweetheart.
Feeling better now.
An unguarded treasure.
อะไรอะ โซสเลส
โซสแลด เอาเถอะไม่เอา
The shadow
You ready?
ไม่เอาอ่ะมีแล้ว
Feeling better now.
โอ้
โอ้มี
หายแหละ โอ้โหแค่นี้กูก็เจ็บจะแย่แล้ว
By the
ถอยกันนะอะ
โอ้โดนว่ะ
Too rough for you?
เก็บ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 
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไป เลย
Fit for war.
Watertight once more.
ไม่พี่ต้องมีเอาตีหนูเอาตีเร็ว
เอาได้ได้ได้งั้นจะขอ
Watertight once more.
ของนี่ว่ะ
อยู่ๆเพื่อนก็เก่งขึ้นมา
ของพัดว่ะมีพัดด้วย
This may interest you.
เอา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 
เอาไปเลยไปเลย
Ooh, that feels good.
แต่หนูมี เลเซอร์สวิตนะใครเอาปะ
Gleams again, my C
ไม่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 พี่ใช้โซสลาแล้ว
Does anyone need this?
Does anyone need this? You ready for a show?
You ready for a show?
มีคนมา
Watch out!
อ่า
Watch out!
You've got company.
ใช่ไหมมีเสียง
เสียงแก็บ
ใช่
The enemy is not far from us.
โอ้แม่งยิง
มันยิงกันเหรอ
ระวังนะมันยิงเออไม่มันยิงมาหาเราเมื่อกี้
เหรอ
เออไม่รู้ไม่เห็นนะยิงตรง
พี่นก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 ลงมาแล้ว
พี่ว่ามันเห็นเว้ย
เฮ้ยมันตีกัน
เฮ้ยนี่ไงอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
It is a beautiful thing.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยก่อนถอยไปรีก่อน
The shadow It's nice to feel protected.
รีก่อนเวลา
Armor fit for a warrior.
You
No warrior grows patient.
Yep. So.
Feeling better now.
โอ้ยรู้ว่า
โอ้
ช่วยไม่ได้เลยอ่ะ
เพื่อนเอ๋ย
ไม่พี่เองล่ะ พี่ไม่
ไม่ไม่ไม่เพื่อนมันเข้าไปตายโง่อยู่คนเดียว ที่เยอะแยะมึงยังจะวิ่งเข้าไปอีก
โอ้ สาทุ่มแล้ว เป็นอย่างไรบ้างเกมนี้
ก็ดีอยู่นะเนี่ยเป็นหมื่นเลยโอ้สวย
โอ้
สิบสองแต้มได้อยู่
เท่าไหร่นะ
ที่สี่ สิบสอง
โอ้ โอ้ได้มาทำสิบ เอ็ดเต็ม แน่นฮีโร่ มาอีกทีไหมอ๋อไม่ได้ ดุงบุ๋ย
แต่ว่าเก่งก็เก่ง
นะ
อ่ะสดเป็น นะ
มันไม่ได้แล้ว โอ้
อืมต่อไหมหรือว่า
อื
ไม่ไหวแล้ว
ม พอดีกว่า
โอเค
<laughs> มันเริ่มแบบว่า
เหนื่อย
มันก็ไม่เหนื่อยแต่เขาเรียกอะไรวะ มันต้องบอกว่า ทางในทาง ทฤษฎีมันไม่เหนื่อยแต่ปฏิบัติมันเหมือนร่างกายมันมัน
<chuckles>
มันจะไม่ไหวเออมันจะไม่ไหวเว้ย
ว้า โอเคโอเค